สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้จะพามาดูผลงานช่างอ้วนนะ ทำหกล้อ หกหกหกทำหกล้อนั่นแหละ หกล้อทำเป็น10 ล้อ ล้อหลังยกได้ถุงลมนะครับ นี่เดี๋ยวจะพามาดู ปึ๊บ โอ้ระยะห่างได้อยู่นะนี่ ได้อยู่ไหมเจนได้อยู่มั้ง
อะไร
นี่นะดูระยะห่างตรงนี้ ช่วงล้อได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ประมาณนี้แหละ
ดูข้างในหน่อย
มันเต็มที่แล้วไง
โอ้ยเปิดแฟลชหน่อย เปิดไม่ได้ปะเปิดไม่เป็นนะ
เอา
ก็ห้ามเปิดเนี่ย นี่ โอ้ อันนี้เป็นของเผาอะไรวะเจน
ได้700
อ๋อ เผา700มันใส่อยู่ดีเนี่ยนะ
อืม
โอ้เบรกใหญ่เว้ย
ใช่
แต่ล้อมันตรงไหมเจนล้อตรงป่ะ
ตรงเป๊ะเลย
เออว่ะเฮ้ย เป๊ะเลยอ่ะ
แต่อันนี้เอาไอ้แม่แรงยกขึ้นเฉยๆนะมันความจริงจะเอาสูงขนาดนี้ไม่ได้หรอก
<laughs> เอาชนเลยยกชนเลย
อืม
เลย
อันนี้เฉยๆ
อุ้ย เจนเอาลงให้ดูหน่อยดิ นี่ต้องให้ช่างอ้วนเอาลงให้หน่อย
ไม่ยังไม่ได้ใส่พวกถุงลมมันต้องเอาถุงลมยก
ใช่ไหม
อันนี้เอาแม่แรงยกลองดูเฉยๆ
โอ้ ไหนลองขึ้นหน่อยดิ นี่ต้องขอแรงช่างหน่อยนะครับเพราะว่า โอ้
เนี่ยความจริงก็เอาแค่นี้ก็พอพูดถึงนะยกแค่นี้ก็พอแล้ว
เออ ใช่ไหมเออนี่แหละประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเนาะ
ยกแค่นี้ก็พอ เนี่ยมันจะประมาณนั้น
นี่ โอ้ประมาณฝ่ามือ เออประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละถ้ายกสูงหลายมันน่าเกลียด
นี่ก็ กำลังสวยเลยนะเจน
เนี่ยยกแค่มันพ้นนะเนาะ
อันนี้ทำแบบยกข้างหลังเหรอ
ยกข้างหลังแต่ว่ายังพวกขายึดขาอะไรยังไม่ได้ทำเลย
เอาเดี๋ยวต้องใส่ถุงนึงอะดิ
อีกถุงหนึ่งเอาถุงนี้แหละใส่นี่
อ๋อ
บนรถนี่
ก็เอาไว้ตรงไหนอะ
ไว้ตรงกลางพอมันเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็เอาไปรับน้ำหนักอีกลูกหนึ่ง ข้างใน
แล้วทั้งหมดใส่กี่ลูกทั้งหมด
ทั้งหมดก็4 ลูกไปยกลูกหนึ่ง
อ๋อ
รับน้ำหนัก3 ลูก
รับน้ำหนัก3
ตอนแรกพอมันอยู่หลังนี่ย้ายไปข้างหน้า
พอดีผม เออ อ๋อตอนแรกเพลามันอยู่นี่ ใช่ไหม
ล้อมันจะอยู่นี่ก็ย้ายไปข้างหน้าก่อนมันตัดเพลากันใหม่
อ๋อที่แรกล้อมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ย้ายมานี่ แฟลตไปหน่อยมันวิ่งได้อยู่ใช่ไหมเจน
แล้วโทรศัพท์
อ๋อนี่ไงต่อเพลาตรงนี้ไง
พอต้องไปตัดต่อใหม่
ให้ทำกี่วันแล้ว
จักวันมาอาทิตย์หนึ่งละมั้ง
อ๋อนี่ไง อ๋อย้ายใหม่ อ๋อใช้น็อตยึดนะตัวเนี้ย อันนี้เดี๋ยวก็ใส่น็อตอีกกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ดิ
อ๋อ นี่เดี๋ยวจะใส่น็อตตรงนี้กัน ได้อยู่สวยอยู่
สวยไม่เป็นไรหรอกเขาเน้นเอาไปใช้รับน้ำหนักนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนมันจะรวมได้15
จะใช่
นั่นแหละมันไม่พอเพราะว่าใส่น้ำหนักมันเยอะกว่านั่น
นี่เป็นยูดีนะ
กี่แรงไม่รู้มัน
ประมาณ200กว่าแรงมั้ง
ไม่รู้เหมือนเครื่อง TE น่ะ TE 6 ยูโร 2นะเนี่ย
เทอร์โบ
ยูโร
นี่เดี๋ยวให้ดูเทอร์โบนี่ ได้อยู่ด้วยล่ะ มามืดหน่อยก็จะอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละ โอ้นี่กระทะใหม่ล้อใหม่ยางใหม่ อ๋อนี่ รถเฮกิตนะครับ ต้องขอบคุณเฮกิตนะที่ว่า ให้
ให้ความไว้วางใจ
ใช่
<laughs>
สาให้ช่างอ้วนทำหลายคันแล้วเนี่ย โอ้ นี่ อ๋อนี่มันเป็นเบรกทำไมมันเล็กวะเจนใช่ไหม
ชั้นเดียว ไม่ต้องเอาล็อกเบรกไง
อ๋อ
มันเพายกมันเอาล็อกไปก็คือเก่า
ใช่เวลานั้นเขาก็จอดยกอยู่แล้วมั้ง
นั่นแหละ
อ๋อ นี่ค่าช่างทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่รู้เลย
อ๋อยังไม่ได้คิด
เสร็จงานค่อยว่ากัน
อ๋อ ให้มันลองยังไงอ๋อ มันไม่ลองไป
ก็ของเขามันเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ไหม
เหมือนเดิมเหมือนของเดิมเขาเลย
อ๋อ
เราก็ยกเดิมตามเดิมเขา
ไม่รู้ซื้อมาเท่าไหร่นะชุดเนี่ย หลายหมื่นอยู่มั้งเกณฑ์
30,000 กว่าบาทเกือบ 40,000
อ๋อชุด30,000 กว่าบาท นี่ขามันจะเป็นอย่างนี้นะขาเนี่ย นี่ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ
อ๋อขามันยื่นมาตรงนี้แล้วก็เสร็จยกตรงนี้
เนี่ยไอ้ทำยกจะทำใส่ตรงกลางนี่แหละ
อ๋อยกขึ้นไปหมดเลย
ยกขึ้นปุ๊บแบบนี้ให้เพามันขึ้นนะแต่ว่ายังไม่ได้มันต้องทำขาลงมาจากข้างบนนู่น โยงเล็กลงมานะ
มืดๆหน่อยนะครับทุกคนมันผมมาช้าไง ติดงานอยู่ผมติดงาน
แต่ฮีโน่ก็ยูดีทำไมล้อมันตรงกัน ทีแรกคิดว่ามันจะโผล่หน่อย
ใช่ไหม
เออแต่พอมาใส่ปั๊บมันเล็งดูตรงเป๊ะเลย
เอ้าเจนแล้วถ้าเกิดเราเอามาใส่นี่ล่ะ ไอ้สมมติอันนี้มันเป็น700ใช่ไหมฮีโน่700เอามาใส่ ทำไมของเอ็มมันจะห่างๆหน่อยวะ
ของเอ็มมันเป็นสิงห์เทคเมื่อก่อนที่แรกไง
อ๋อโอ้อันนี้มันเป็นเพลาใหญ่อยู่แล้วมั้งถ้างั้นน่ะ
เออมันเป็นเพลาใหญ่เป็นเพลาดูดีใหญ่แล้วไง
ตัวนี้เป็นเพลาใหญ่นี่ อยู่ดีมันใหญ่อยู่แล้ว
อืม ใหญ่แต่ว่ามันเป็นหกล้อเฉยๆน่ะอืม
เดี๋ยว
ก็หัวเพลามันจะประมาณเดียวกันนี่แหละ
ก็ เดี๋ยวพามาดูตอนวิ่งอีกทีนะ ตอนวิ่งตอนยกตอนอะไรเนี่ยนะ
ตอนเซ็ตแล้วนะ เนี่ยระบบเพราะว่าลมระบบลมยังไม่ได้ซื้ออะไรมาสักอย่างเลย
อ๋อ
ทำแค่ตัวนี้ยึดใส่เข้าไปก่อน
นี่ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย โอ้อันนี้น็อตของมันเลยใช่ไหมเจน
ก็น็อตของมันเลยลื้อมาจากกะจีเลย
อืม นี่ตัวนี้ยึดอะไรไว้เนี่ยนี่ตัวนี้เนี่ยที่รูมันนะ
ก็มันถุงลมสี่ลูกไงแต่เราขยับมาไงถ้าไปใส่ของเดิมมันถ้าใส่สี่ลูกมันจะยกไม่ได้
อ๋อ เออใช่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 
เลยแปลงอ่ะพูดง่ายๆเอามาแปลง
แต่มันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมแบบนี้
ไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้ดามตอนนี้มันต้องดามให้เรียบร้อยเราก็ขันน็อตให้ครบแบบนี้นะ
อ๋อ
ถ้าแบบนี้ไม่ใช่ไม่ได้หรอกเราก็รอรุดกันแล้ว
อ๋ออันนี้มันต้องตั้งมาจากตรงนี้ใช่เฉียงลงมานี่ใช่ไหม
เออโยงเล็กเข้าไปหามันนะ
อ๋อ ต้องโยงจงลงเหล็กจากตรงนู้นมา
ไอตอนนี้คือกำลังเริ่มใส่ประกอบเข้าไปเฉย
นี่ไอ้ตรงนี้ก็รอยไอ้นี่อันเก่ามัน
รอยเต้าแหนบเดิม
เต้าเก่า
อืม
อ๋อโอเคเดี๋ยวรถวิ่งแล้วมาให้ดูอีกทีนึง พอดีมันก็มืดแล้วด้วยนะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวก็จะตามดูเรื่อยๆคันนี้ ขอบคุณครับ